คาตังที่ทุบแล้วนะ ปกติมันจะยาวกว่านี้นะ แล้วอันนี้เรียกว่าเล้งนะคะ
น้ำซุปของก๋วยเตี๋ยว
ในใบจะใช้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ เพื่อให้มีรสชาติหวานแล้วก็กลมกล่อมนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำน้ำซุปเราก็จะมาล้างก่อนนะคะ เราสามารถซื้อไปสต็อกแล้วฟิตเก็บไว้ได้นะคะ ถ้าร้านพี่ๆอยู่ไกลจากเมืองหรือว่ามาซื้อทุกวันไม่ได้นะคะ เราสามารถซื้อเยอะๆ แล้วก็แบ่งเป็นชุดๆ ใช้ต่อวันนะคะฟิตได้เลยค่ะ
แล้วเก็บใส่ตู้
ส่วน1หม้อนะคะ ยิ้มก็จะใช้คาตังประมาณ 2-3 โลนะคะ เล้งก็ 1-2 โลค่ะ ผสมกันอย่างนี้นะคะ ล้างให้สะอาดก่อนนำไปทำน้ำซุปนะทุกคน ใครดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวยิ้มจะพามาดูวิธีการทำน้ำซุปจากผงซุปสำเร็จของร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้เฮียสุ ว่าวิธีการทำน้ำซุปทำยังไงด้วยนะคะ นี่เด็กยิ้มก็ทุกเช้านะคะ ก็จะล้างอย่างนี้ก่อนที่จะเอาลงหม้อน้ำซุปนะคะของกระดูกทั้งสองตัวนะคะ
คุณสมบัติของ
อย่างเล้งเนี่ยจะทำให้น้ำซุปหวานกลมกล่อมนะคะ อย่างคา